น้องแล้วเจ้าเลี้ยงมองเป็นจังหวงที่เบาของเจ้าแน่จังไอ้ก็จังว่าเพียงไม่ไม่แฟนผู้ใดกันนอเอาบ่เพิ่นเด้น้องเสียวบ่ อ่อนพี่น้อง บ่น้องยานแต่ลองตะลง หากมันบ่เคย รอ หากว่าใจไอ้ก็บ่พอก่อนสายตาลอนน้องก็บ่เอาเข้าหอ หากฮักจริงบ่เล่นลิ้นลวงลงสาบานได้บ่ สิลงใจสาบานได้บ่ สิลงใจ มามาไอ้พันมาเตียลีอยู่เอากันดูจังน้องเสียมองละบอนไทยแม่นว่าอายสิให้ละแม่มาขอสากะทองขอใส่ใส่นางมานอนสอนอ่อนซ้อนตอนอายคือใจให้น้องอุ่นสถานพนมจังน้องอุ่นต้องละจองเดียวก็จังเองแก่เขาขาวคอยบ่ลาวผู้เดียวเดีอีหลีเอผมจะไม่เอกมาเอ ขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่คุณพ่อด้วยนะคะ พอน้องย่านแต่ลองละลง กับทางยังบ่เคยคงเด่นลอ หากว่าใจให้อายไปบ่พอก่อนสายตะลอนน้องก็บ่เอาเข้าหอ หากฮักจริงบ่เล่นลิ้นลวงโลกสาบานได้บ่บอกให้คงสิลงใจสาบานได้บ่บอกให้คงสิลงใจ มามาไอ้คันมาตียลีอยู่เอากันดูจังน้องเสียมมองละบอนไทยแม่นว่าอายสิให้ละแม่มาขอสากะทองขอใส่ใส่นางมานอนสอนอ่อนซ้อนตอนอายคือใจให้น้องอุ่นสะพานพนมจังน้องบุญต้องละทองเงาก็จังเองแก่เขาขาวคอยบ่เล่าผู้เดียวเด ผู้เดียวที่คอยบ่เล่าผู้เดียวเด อีหลีผมจะไปเอกลางเออ
หักจนวี มาพอคนที่สามก็นึกว่าแม่นคนงามบางจริง แล้วก็บ่เข่งพอตีนสิ่งก็อยากสิบินหนีคือนก อกหักหลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี
ให้ขอสัญญาสิบูชาแต่คนที่เสีย
ที่ขออยู่กับคนที่สี่ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น
ขอเสียงพี่น้องกาฬสินธุ์มากวนทั้งอย่างนะครับอยู่จนว่าสอดแจ้งนะครับเด้ออยู่เป็นหมู่หมอลำฮิฮิฮิ
ขอบคุณพี่นิดจากพี่แรงด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ที่ที่ที่ ที่จำให้จำให้จำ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 ให้ ไม่ ไม่มีนา ขอบคุณครับที่ซีที่ซีที่ซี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  ที่เฮ็ดให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่
อกหักหลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าสิลาไปบวชอีหลี
ให้ขอสัญญาสิบูชาแค่คนที่สี่
ที่ขออยู่กับคนที่สี่ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น ดูเขาเด้อพี่น้องทางบ้านพ่อแดง
ฟังลำจักหน่อยครับ
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยานซุ้มเจ้าน่ะลืมลายเดละน้อง และเห็นรอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมในแสนปราบเริ่มยังจำได้แม่นบ่ อา โอ้ยว่าอีกเถื่อ เด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางใด และขออยู่ในวงการล้อมกองแฟนทุกวันมือ และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากนอนเมีดแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งจังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ โอ้ย ลานา
ขอเชิญพระองค์และพระมเหสีประทับพระบัลลังก์ ยืนดนบ่ได้เด้ เบาหวานกับความดันสิขึ้น
เบาหวานผู้ใดเนาะ
ของผู้ส่งสีสมๆนี่ละ พระองค์เมื่อบานสองขึ้นก็เป็นเสียงสีไหลๆเนาะเนาะ
เสียงแหบบ่
โอ้
พักผ่อนบ่เพียงพอ
แม่
จักขินคือนามข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีเมสีเคียงข้างคอยกลุ่มภายนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องห่อนมีหงใหญ่มาคอยจับ มาจินคนในเมืองอยู่ส่วนสิบทเกียง บ่เฮ็ดอย่างคงบทแท้บ่เหลือแนวสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะพระองค์
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมราชของเสียงกองน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
พระองค์เพคะ บ้านเมืองของเฮาทุกเมื่อนี้เราซ้ำละสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันกลัวที่สุด ก็คือประทุมมาน้อยลูกสาวของเรา
อืม
เป็นจังใดของเฮาจังสิปลอดภัยเพคะพระองค์เฮาสิเฮ็ดจังใดดีเพคะ
เราต้องหาทางแก้ที่น้องใจเย็นๆไว้ ปทุมมาลูกหลาน
เพคะ
เดี๋ยวผมหาพอไปเร็ว ปทุมมาจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเขานั้นละซ้ำละสายยิ่งนักเกิดโกลาหลอย่างใหญ่หลวงมีห่วงใยมาจากกินชาวเวียงชาววังไกลสมดแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าเสียลูกสาวของพ่อเขาไปเสี่ยงไว้ในกอง ลูกสวยจังไหนลูกหลาน
เสด็จพ่อไหมคะ ปทุมมาว่าอยากไปไหมคะ
เออเป็นยังไงลูก
เป็นตายร้ายดีจังได ลูกก็สิขอตายอยู่กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่ไหมคะ
ปทุมมาลูกหลานจงฟังให้ดี เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเรานี่เกิดลดหน่อยถอยลง ทุกมือทุกมือ
สร้าง
ผู้เงี้ยมาจากกินเช้าเวียงชวังไก่สมดแล้ว พอสิลูกเขาไปในกล่องเธอบุญมาวาสนาจงมีคนมาพันปพอลูกสิได้ปลอดภัยและสืบบ้านเมืองต่อไปจะไหนล่ะลูกหลา น้องพี่เอ๋ย
เพคะพระองค์
บอกว่าลูกสาวซอยพี่ในเร็ว
เสด็จแม่
ปทุมมา ปทุมมาลูกหลาน
ไม่ได้ไงล่ะ
เจ้าหูจักบ่ว่า บ้านเมืองของเฮามันโหดร้ายสำใด ผู้ใหญ่จับกินประชานาราชแกสิเบิด ถึงแม้ว่าพ่อว่าแม่จะตาย แม่ก็บอกก็ขอให้เจ้ามีชีวิตรอด เพื่อประชานาราช ได้บ่ลูกหลาก็ไปอยู่ในกล่องซะเนาะลูกหลาเนาะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นลูกก็สิทำตามคำสั่งของเสด็จพ่อเสด็จแม่เพื่อประชาลาลาและบ้านเมืองของเฮาเพคะ
ดีมากลูกหลาเสด็จพี่
อะไรลูก
ลูกสาวของเราทำตามแล้วไปค่ะพระองค์
ดีลูกหลานสนมเสนามาทั้งหลาย
ข้าว
หลังจากนี้ไปพวกจะมาเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของข้าให้เรียบร้อยเพื่อว่าเขาไปใส่ในกล่องเข้าใจบ่
ไม่ยังกับมัน
พร้อม
ไม่ยัง
อะไรล่ะ
โอ้ยจะแรงแห้งไหล
อยู่ทางที่
อุ้ยค่อยๆนั่งค่อยนั่งเออ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ตอนนี้
ไม่ยังอ่ะ
เสนาอามาตย์อยู่หัวเมืองเมืองถูกขึ้นโถูกขุดโอ้ยอึ
ใจเย็นๆใจเย็นๆผู้
ถือกุ้งแดงจับกินมาแล้วพระองค์ กุ้งแดง
ผู้ผู้จับกีตาร์ไป ตายแล้ว
ตายหมดแล้วตอนนี้
เสียที่ไหนกันดีแล้วไหมคะ
เสนาอามาตย์ทั้งหลาย
ครับ
เตรียมการลูกสาวขับมาคนยกกล่องเดี๋ยวนี้แล้วพักกันรีบให้เดี๋ยวนี้เร็ว
ไปออกมา
รีบไปเถอะไหมคะพระองค์เดี๋ยวประทันการแล้วไหมคะ
ไปลง
หลบให้กันเถอะพ่อเลย
ไปดู
พระธิดาก็เตรียมตัวเขาอยู่ในกองโอ้ยรีบตดเนี่ยเนาะย่ำตดย่ำขี่ที่พ่อเหม็นกุ้มกองอยู่บ่เนาะ เพลงนี้มาเพื่อผู้หญิงทุกคนที่ชอบหนีผัวมาเที่ยว ให้หนีผัวมาเที่ยวส่งเสียงหน่อยแล้ว โอ้ฟังอีตัวคนแม่น
เจ้าเด้อผู้สาวของอายคนเดียวในใจ ที่ยังเป็นเจ้า เสมอ ทั้ง หัวใจมอบไว้เพียงเธอ